สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน มาพบกับครูนิดในวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้อยู่ที่ อี พี สี่สิบสอง เรื่องภาษาถิ่น ถิ่นเหนือ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกความหมายภาษาไทยมาตรฐาน และภาษาถิ่นเหนือได้ สอง นักเรียนสามารถบอกและเขียนภาษาถิ่นเหนือได้ สาม นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน และส่งงานตรงตามกำหนดเวลา ภาษาถิ่นเหนือ หรือภาษาถิ่นพายัพคำเมือง ได้แก่ภาษาถิ่นที่ใช้สื่อสารอยู่ในบางจังหวัดของภาคเหนือตอนบน หรือภาษาในอาณาจักรล้านนาเดิม มักจะพูดกันมากในจังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา ลำปาง น่าน ลำพูน ตาก แพร่ เป็นต้น มาดูตัวอย่างคำภาษาเหนือกันค่ะ จั่ง แปลว่าช้าง จ้อง แปลว่าร่ม ผ่อ แปลว่าดู ต้าว แปลว่าหกล้ม ข้าวตอน แปลว่า ข้าวเที่ยง มาดูคำศัพท์อีกนะคะ ซ้ายมือจะเป็นภาษาไทยมาตรฐานค่ะ ส่วนขวามือเป็นภาษาถิ่นเหนือค่ะ หญิง แม่ยิง พี่ชาย อ้าย ปี่ ยี่สิบบาท ซาวบาท เรือน เฮือน เหนื่อย อิด อยาก ใคร่อยากอ้วก อร่อย ลำ พ่อ ป้อ พี่สาว ปี้ ยี่สิบเอ็ด ซาวเอ็ด โรงเรียน โฮงเฮียน ม้อยให้ ฮื้อ อยากอาเจียน ไขฮาก อร่อยมาก จ๊าดลำ มาดูภาษาถิ่นเพิ่มเติมนะคะ ทางซ้ายมือเป็นภาษาถิ่นเหนือค่ะ ทางขวามือจะเป็นภาษาไทยมาตรฐานค่ะ กึ่น แปลว่ากิน กาดมั่ว ตลาดเช้า กะเลิบ กระเป๋า ขี้จุ โกหก ง่าว โง่ จ้อง ร่ม กางจ้อง กางร่ม บะเขือส้ม มะเขือเทศค่ะ ป้อ พอ ไผ ใคร เยียะ ทำ ลำ อร่อย อุ๊ย คนแก่ กาด ตลาด เกือก รองเท้า เคียด โกรธ เชียง เมือง ผ้าหัว ผ้าขาวม้า ฮื้อ ให้ แอ่ว เที่ยว ฮู้ รู้นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของคำศัพท์ภาษาถิ่นเหนือนะคะ คำศัพท์ถ้าเด็กๆอยากรู้เพิ่มเติม เด็กๆสามารถไปหาดูหรือ search หาใน Google ได้ค่ะ มาดูแบบฝึกหัดภาษาถิ่นเหนือกันค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลงในสมุดภาษาไทยค่ะ เขียนชื่อ นามสกุล เลขที่ ชั้น นะคะ ส่งไปที่ไลน์กลุ่มส่งงานค่ะ ไปที่อัลบั้มวิชาภาษาไทย มาดูงานในสมุดกันค่ะ ให้นักเรียนเขียนชื่อ นามสกุล เลขที่ ชั้น ไว้ที่หัวกระดาษค่ะ เสร็จแล้วเขียนวันที่ เดือน พศ ให้เรียบร้อยค่ะ ตัวเลขเขียนเป็นตัวเลขไทยค่ะ เสร็จแล้วเว้นหนึ่งบรรทัด ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาแดงค่ะ ตรงกลางแบบฝึกหัดค่ะ ขีดเส้นใต้สองเส้นค่ะ คำสั่งชิดเส้นสีแดงค่ะ ให้นักเรียนพิจารณาภาษาเหนือ และนำมาเขียนให้ตรงกับภาษาไทยมาตรฐานค่ะ คุณครูนิดจะมีประโยคของภาษาถิ่นเหนือมาให้นักเรียนค่ะ แม่อุ๊ยฮื้อพี่สาวไปกาดมั่ว สื่อจิ้นงัวมาเยียะแกงอ่อมนะคะ อันนี้คือภาษาถิ่นเหนือค่ะ ส่วนคำศัพท์ที่เป็นภาษาไทยมาตรฐานมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดข้อค่ะ หนึ่ง ให้ สอง ซื้อ สาม ทำ สี่ พี่สาว ห้า เนื้อวัว หก ตลาดสด เจ็ด ยายนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆเอาคำศัพท์ที่เป็นภาษาถิ่นเหนือที่เป็นประโยคด้านบนเนี่ยค่ะ มาเติมให้ตรงกับภาษาไทยมาตรฐานนะคะ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยค่ะ เช็คงานของตัวเองค่ะ ว่าเขียนชื่อนามสกุล เลขที่ชั้นหรือยังนะคะ จากนั้นถ่ายรูปให้ชัดค่ะ และส่งไปที่ไลน์กลุ่มส่งงานค่ะ ไปที่อัลบั้มส่งงานวิชาภาษาไทย เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ภาษาถิ่นเหนือยากไหมคะ เมื่อ อี พี ที่แล้วเราเจอภาษาถิ่นใต้ อี พี นี้เราเจอภาษาถิ่นเหนือ คำศัพท์ไหนที่นักเรียนอยากรู้เพิ่มเติม นักเรียนสามารถ search หาใน Google ได้นะคะ ไว้ อี พี หน้าคุณครูนิดจะพาเด็กๆไปรู้จักภาษาถิ่นอีสานกันค่ะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนให้มากๆ แล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเอง แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ